Come from? Where's our future leading us? Where's our life taking us?
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการทำดีมีสุขทางสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ กลับมาพบกันในวันศุกร์นี้ก็มีเรื่องราวดีๆมาฝากท่านผู้ชมเหมือนเช่นเคย ต้องถามว่า เพราะอะไรครับถึงสนใจมาทำธุรกิจนี้ครับ
จุดแรกเราต้องคำนึงถึงว่าคุณภาพสินค้าคุณภาพสินค้าสำคัญมากในการดำเนินธุรกิจนะ
ครับ
ไม่ว่าขายตรงหรือว่าทั่วๆไปนะครับ
ครับ
หนึ่งคือคุณภาพสินค้าจะเป็นที่สุดต้องเป็นสินค้าที่มีนวัตกรรมใหม่ๆ
อืม
ของวงการแพทย์ในโลกนี้
อืม
ไม่เฉพาะประเทศไทย
ครับ
เราสามารถที่ ทุกคนได้รู้จักว่าสินค้าของเราก็เป็นที่ยอมรับของวงการแพทย์และยอมรับในคนทุกมุมโลกไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยเท่านั้นในเรื่องคุณภาพสินค้านะ
ครับ ครับ
สองในเรื่องของพันธมิตรในการดำเนินธุรกิจ
ครับ
เราจำเป็นที่สุด ต้องมี ผลประโยชน์ตอบแทนให้พวกเขาที่เป็นตัวแทน
อืม
ของเราในการที่จะขยายต่อในเชิงธุรกิจ
ครับ
เพื่อที่จะให้มีรายได้ให้กับ ครอบครัวมาจุนเจือต่างๆในการ
ครับ
ร่วมดำเนินธุรกิจกับเราเราไม่ได้ คิดเพียงแค่เราจะเอาแค่กำไรเฉพาะตัวเราไม่ใช่ฮะทุกคนต้องต้องต้องเสมอภาคกันหมดทุกคนต้องมีผลประโยชน์ต้องกันทั้งหมดนะฮะ
อืม
ในส่วนข้อที่สามก็คือ ผลประโยชน์ในการที่จะ ทดแทน
ครับ
ตอบรับ กับธุรกิจที่เราได้เริ่มทำแล้ว เราต้องคืนผลประโยชน์เหล่านั้นให้กับสังคม
ครับ
โดยวิธีการ หลายๆวิธีการบริจาคหรือว่าการที่จะช่วยเหลือ คนเด็กกำพร้าหรือว่าคนยากคนจนหลายๆหลายๆครอบครัวที่เราได้ทำมาแล้วในใน